ยินดีต้อนรับสู่ AH AutoGarage วันนี้เรามีรถกระบะสุดพิเศษมารีวิวให้ชมกัน นี่คือ JAC T แปด สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในขณะนี้ เราจะพาคุณไปดูรายละเอียดทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและราคาของมันไปดูกันเลย ภายนอกรถ กล้องหมุนรอบรถแสดงกระจังหน้าไฟหน้าและล้อแม็ก อาเมด เสียงบรรยาย สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นเกี่ยวกับ JAC T แปด สองพันยี่สิบห้า คือดีไซน์ที่ดุดันและแข็งแกร่ง ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบโครเมียม ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ส่องสว่างชัดเจนยิ่งขึ้น และกันชนหน้าก็ดูบึกบึนเหมาะสำหรับสายลุย กล้องโฟกัสด้านข้างรถโชว์ซุ้มล้อและล้ออลลอย ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ชัดเจน เพิ่มความสปอร์ตซุ้มล้อที่นูนออกมาเพิ่มความแข็งแกร่ง และล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วก็ดูเท่ไม่เบาแถมยังมีบันไดข้างช่วยให้ขึ้นลงสะดวกขึ้นด้วย กล้องแพนไปด้านหลังแสดงไฟท้ายฝาท้ายและกระบะ ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ทันสมัยฝาท้ายเปิดปิดได้ง่าย และกระบะหลังกว้างขวางเหมาะสำหรับการบรรทุกสัมภาระไม่ว่าจะใช้งานเชิงพาณิชย์หรือออกทริปก็เอาอยู่ ภายในรถ กล้องแสดงภาพภายในแผงคอนโซลเบาะและพวงมาลัย เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสาร JAC T แปด สองพันยี่สิบห้า ให้ความรู้สึกพรีเมียมเกินราคา วัสดุตกแต่งภายในดูดีและแผงคอนโซลออกแบบมาอย่างลงตัว พวงมาลัยหุ้มหนังมาพร้อมปุ่มควบคุมอัจฉริยะและหน้าจอแสดงผลดิจิทัลช่วยให้ผู้ขับขี่ดูข้อมูลต่างๆได้สะดวก กล้องโฟกัสหน้าจออินโฟเทนเมนต์และคอนโซลกลาง จุดเด่นอีกอย่างคือหน้าจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบตอบสนองได้ดี และยังมีระบบเสียงคุณภาพดีด้านล่างเป็นปุ่มควบคุมแอร์แบบแมนนวลที่ใช้งานง่าย กล้องแสดงเบาะนั่งและพื้นที่โดยสารด้านหลัง เบาะนั่งออกแบบมาให้รองรับสรีระ นั่งสบายตลอดการเดินทางส่วนเบาะหลังมีพื้นที่พอสมควรนั่งได้สบายสำหรับผู้โดยสาร และยังมีพอร์ต ยู เอส บี ให้ใช้งานอีกด้วย สมรรถนะและการขับขี่ กล้องแสดงเครื่องยนต์และภาพการขับขี่บนถนน ขุมพลังของ JAC T แปด สองพันยี่สิบห้า เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติซึ่งให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและตอบสนองได้ดี ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อช่วยให้สามารถลุยทางออฟโรดได้สบาย และช่วงล่างก็ให้ความนุ่มนวลแม้เจอถนนขรุขระ ภาพขณะขับขี่บนทางเรียบและทางออฟโรด พวงมาลัยควบคุมง่ายการเบรกทำได้ดีและอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็ถือว่าน่าพอใจ สำหรับรถกระบะขนาดนี้ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือออกไปผจญภัย ก็มั่นใจได้เลย ราคาและข้อสรุป กล้องแสดงราคาพร้อมกราฟิกตัวเลข สำหรับราคา JAC T แปด สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ แปดแสนห้าหมื่น บาท และรุ่นท็อปสุดอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าในตลาดรถกระบะ กล้องกลับมาที่อาเมดยืนข้างรถ แล้วคุณล่ะคิดว่า JAC T แปด สองพันยี่สิบห้า คุ้มค่าน่าซื้อหรือไม่ คอมเมนต์บอกกันได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม AH AutoGarage เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฉากปิด ภาพรถขับออกไปพร้อมแสดงโลโก้ AH AutoGarage และปุ่ม Subscribe